เข้าใจนิวรณ์ห้พิกุทั้งหลายนิวรณ์เครื่องกลางกั้นห้าประการนี้ครอบงำจิตแล้วทำปัญญาให้ถอยกำลังหประการเป็นอย่างไรหอย่างคือนิวรณ์เครื่องกลางกั้นคือการมาชันทะนิวรณ์เครื่องกลางกั้นคือพยาบาทนิวรณ์เครื่องกลางกั้นคือถีนมิทธะนิวรณ์เครื่องกลางกั้นคืออุทจะกุกุจะ นิวรณ์เครื่องกลางกั้นคือวิจิตกิจฉาภิขุทั้งหลายนิวรณ์เครื่องกลางกั้นห้าประการเหล่านี้แลครอบงำจิตแล้วทำปัญญาให้ถอยกำลังภิขุทั้งหลายภิขุนั้นไม่ละนิวรณ์เครื่องกลางกั้นห้าประการนี้อันครอบงำจิตทำปัญญาให้ถอยกำลังแล้วจักรู้จักประโยชน์ของตนประโยชน์ของผู้อื่นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย หรือจักทำให้แจ้งซึ่งญาณทัศนะอันวิเศษที่สามารถกระทำความเป็นอริยะยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ด้วยปัญญาที่ไม่มีกำลังข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เปรียบเหมือนแม่น้ำที่ไหลลงจากภูเขาไปสู่ที่ไกลมีกระแสเชี่ยวพัดพาสิ่งที่จะพัดไปได้มีบุรุษมาเปิดช่องทั้งหลายที่เขาขุดขึ้นด้วยเครื่องไถทั้งสองฝั่งแม่น้ำนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้กระแสน้ำในท่ามกลางแห่งแม่น้ำนั้นก็ซัดสายไหลผิดทางไม่พึงไหลไปสู่ที่ไกลไม่มีกระแสเชี่ยวไม่พัดพาสิ่งที่จะพัดไปได้ฉันใดพิกุนั้นก็ฉันนั้นเหมือนกันเมื่อไม่ละนิวร์เครื่องกลางกั้นห้าประการนี้อันครอบงำจิตทำปัญญาให้ทุรพลแล้วจักรู้ประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย หรือจักทำให้แจ้งซึ่งญาณทัศนะอันวิเศษที่สามารถกระทำความเป็นอริยะยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ด้วยปัญญาอันไม่มีกำลังทุรพลข้อนั้นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้พิขุทั้งหลายพิขุนั้นเมื่อละนิวร์เครื่องกลางกั้น5้าประการนี้อันครอบงำจิตทำปัญญาให้ถอยกำลังแล้วจักรู้จักประโยชน์ของตนประโยชน์ของผู้อื่น ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายหรือจักทำให้แจ้งซึ่งญาณทัศนะอันวิเศษที่สามารถกระทำความเป็นอริยะยิ่งกว่าธรรมดาของมนุษย์ด้วยปัญญาที่มีกำลังข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้เปรียบเหมือนแม่น้ำที่ไหลลงจากภูเขาไปสู่ที่ไกลมีกระแสะเชี่ยวพัดพาสิ่งที่จะพัดไปได้มีบุรุษมาปิดช่องทั้งหลายที่เขาขุดขึ้นด้วยเครื่องไถ ทั้งสองฝั่งแม่น้ำนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้กระแสน้ำในท่ามกลางแห่งแม่น้ำนั้นก็ไม่ซัดสายไม่ไหลผิดทางไหลไปสู่ที่ไกลมีกระแสเชี่ยวพัดพาสิ่งที่จะพัดไปได้ฉันใดที่ขุนั้นก็ฉันนั้นเหมือนกันเมื่อละนิวรเครื่องกลางกั้นห้าประการนี้อันครอบงำจิตทำปัญญาให้ทุรพลแล้ว จักรู้ประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายหรือจักทำให้แจ้งซึ่งญาณทัศนะอันวิเศษที่สามารถกระทำความเป็นอริยะยิ่งกว่าธรรมดาของมนุษย์ด้วยปัญญาอันมีกำลังข้อนั้นเป็นฐานะที่จะมีได้